สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ก็เรียนเชิญเพื่อนๆค่ะ ถวายลมหายใจนะคะ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ แผ่ความรักความเมตตา บุญบารมีที่เพื่อนๆสร้าง เราร่วมกันสร้างทุกท่านที่ได้พบคลิปนี้ที่เป็นแรนดอมนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ถวายลมหายใจนะคะ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ แผ่ไปทั่วราชสากลค่ะ เป็นการรวมพลังให้โลกนี้เกิดความสงบสุขนะคะ แม้เพียงเสี้ยวช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นแม่ไก่ก้มกินน้ำนั่นก็เป็นกุศล เหมือนสร้างเจดีย์ 84,000 พระธรรมขันธ์แล้วนะคะ สาธุค่ะ เรียนเชิญนะคะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ขอพลังจิตตานุภาพนี้แผ่ไปให้ไพศาลนะคะ ก็แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาลค่ะ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก็สวัสดีคุณโมนิก้าเฮาส์คุณบามา คุณสายใจ คุณแอบสูลูทคุณแคนดี้แมน คุณแคนดี้แมน คุณแคนนาแมน สวัสดีคุณทศพล คุณเจริญชัย คุณวิสิต คุณ DIY แอร์บ้าน สวัสดีนะคะ คุณทองสง คุณแขก คุณโกอึ่ง คุณปรีชายะ01คุณแอนจิลัส คุณออปโปออปโป สวัสดีคุณครับ536ด้วยค่ะ คุณสุกัลยา คุณพนิดา คุณกาแล็กซี่ คุณเอ คุณ IKWY สวัสดีคุณริสาสมชาติ คุณวสันต์จันเงิน คุณแบงค์โมบาย สวัสดีคุณธรรมดา ง่ายๆนี่แหละคือความหมายของความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สุขกายสุขใจมีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ ขอบพระคุณท่านที่มาใหม่ที่มาคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจอย่างสูงเลยนะคะ ขอบพระคุณและขอประทานอภัยด้วยที่ไม่ได้เอ่ยนามเพื่อนๆนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ คงได้เอ่ยนามเพื่อนๆกัน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่จะเข้ามาชมคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตามนะคะ ขอเรียนเชิญติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผู้ส่งสารด้วยนะคะ เพื่อช่องนี้ก็จะได้อยู่เดินทางไปกับเพื่อนๆด้วยกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตนำไพ่ทำดีสมหวังค่ะ จากอาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะ อันนี้ไพ่ก็จะแบบเป็นมีความเป็นไทยมากมากนะคะ จะ ขออนุญาตเพื่อนๆนิดนึง ในการส่งพลังงานเราส่งพลังงานรวมพลังงานบุญพลังงานบวก รับไปแต่พลังงานบุญพลังงานบวกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าท่านว่าไว้ว่าไพ่ Oracle เนี่ยค่ะ คือ อาจารย์สมบูรณ์สุขวณิชนะคะท่าน ทำไพ่พยากรณ์ชุดนี้ สมบูรณ์สุข ใช้ไพ่ว่าสมบูรณ์สุข จริงๆก็อาจารย์สมบูรณ์สุขสุขวณิชนะคะ มีลายเซ็นท่านด้วยนะคะเนี่ย คือท่านบอกว่า Oracle Card เนี่ยคืออะไร Oracle Card เนี่ยถ้าได้ยินคำนี้ครั้งแรกจากอาจารย์บัค เขาบอกว่า ตอนที่ผมเอาไพ่ชุดนี้เป็นลายเส้นปากกาไปให้ท่านดูท่านบอกไพ่ Oracle อาจารย์สมบูรณ์บอกผมไม่เข้าใจครับว่ามันหมายถึงอะไรพอกลับบ้านไปเปิดดูพจนานุกรม คำแปลตามพจนานุกรม Oracle เป็นเทพพยากรณ์เป็นถ้อยคำที่พระผู้เป็นเจ้าดลบันดาลให้ปรากฏออกมาหรือถ้อยคำที่พระพุทธองค์หรือพระพุทธรูปดลบันดาลให้ปรากฏออกมาเช่นเซียมซีหรือ คำทำนายปริศนาทีนี้ หรือไม่ก็เป็นสถานที่ทำการบูชาและเสี่ยงทายที่ผู้ทำนายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนทรงเจ้าต่างๆเนาะท่านก็ไปหาข้อมูลเพิ่มจาก Google อะค่ะสรุปว่าเป็นไพ่ที่ไม่ได้สร้างตามรูปแบบของทารอตมีจำนวนไพ่ที่ไม่แน่นอนแล้วก็ใช้ภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คนทั่วไปเคารพบูชาความเชื่อในสังคมบ้างอะนะคะสิ่งเหล่านั้นเอามาเป็นหลักในการดำเนินเรื่องถ้าจะเปรียบในคดีไทยวรรณคดีไทยก็เหมือนใบเซียมซีค่ะนะคะคล้ายๆกับย้ายคำทำนายจากใบเซียมซีมาอยู่บนไพ่ค่ะ ก็มีข้อมูลอีกว่าไพ่ที่สร้างช่วงหลังๆก็หลุดจากการนำเอาความเชื่อความหวังศรัทธาเป็นเรื่องหลักของไพ่มีการนำวิถีการดำเนินชีวิตของคนทั่วไปในสังคมนะคะมาผสมผสานดำเนินเป็นเรื่องราวภายในไพ่ค่ะเพื่อนๆก็คืออาจารย์สมบูรณ์สุขบอกว่า ส่วนไพ่ที่ผมสร้างเนี่ยสำรับเนี่ยจะเป็นการเก็บบันทึกภาพการใช้ชีวิตของคนในสังคมปัจจุบันของอาจารย์ตอนนั้นพศอะไรแล้วนะเนี่ย นานอยู่นะ ก็ คือให้เกิดความหลากหลายของแง่มุมชีวิตความหลากหลายของอารมณ์อะนะคะ ก็2537ค่ะนะ คู่มือนี้2537เลยนะก็ นำเสนอในแบบ จงใจหยิบบางมุมให้เกิดความหลากหลายของแง่มุมชีวิตความหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกการดำเนินชีวิตในสังคม2537เนาะ นานมาก20กว่าปีค่ะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นก็ไปวางจางคายไปเอาแต่เรื่องพลังบุญพลังบวกนะในสมัยนั้นก็คงไม่ได้มีพลังบวกอะไรมากมายเพราะฉะนั้นก็คือ ไหนๆเขามาอยู่กับเราแล้ว ไหนๆไพ่มาอยู่กับเราแล้วนะคะก็ ลองดูกันค่ะนะ ใบที่1ค่ะนะ ท่านบอกว่าควร อย่างน้อย2ใบ โอ้ดีงามมากเลยค่ะนะ เป็นภาพของ การที่ได้56กับ55เลยเหรอคะต่อกันเลยเนาะ เป็นการที่เป็นพลังงานที่ เป็นการสื่อสารของคนสองคน ทั้งคำพูด ถ้าเป็นภาพเนี่ยค่ะ55ก็เป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับความรักเป็นไพ่คู่รักทั่วๆไปคือเป็นความรักที่แบบ สองคนรู้สึกว่ารักกันอะแต่มันอาจจะไม่มีระเบียบพิธีการก็ได้นะอาจจะเป็น คนที่เปิดเผยได้หรือเป็นผลประโยชน์ของสองฝ่ายค่ะเพื่อนๆนะเป็นความพอใจเป็นความห่วงใยกันอย่างเงี้ยนะคะเป็นความห่วงใยกัน เรียกว่าถ้าเกี่ยวกับการงานท่านบอกไว้ว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการร่วมหุ้นจะดีถ้าเกี่ยวกับการเงินท่านบอกว่าดีนะ ก็ มีโชคลาภที่ได้จากคู่นะคะอีกที่ที่เกิดเนี่ยเป็นไพ่ เกี่ยวกับ การรับฟัง ก็รับฟังด้วยหัวใจเมื่อไหร่ที่เรารับฟังอะไรทั่วไปเนี่ยเราฟังด้วยหัวใจนะเราจะได้พลังบุญพลังบวชมีเหตุผลที่เราจะปล่อยวางในการสื่อสารได้นะไม่ว่าผู้ใหญ่จะบ่นหรือไม่ว่าเพื่อนจะพูดยังไงคำติฉินนินทาใดๆเพื่อนๆก็รู้อยู่ว่าเรายืนอยู่บน ทางเส้นทางของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปชาวเราเป็นมีสติเหมือนท้องฟ้าที่นิ่งๆวันนี้ฟ้าจะผ่า อย่างไรเราก็คือท้องฟ้านิ่งๆเมฆจะเคลื่อนฟ้าแลบฟ้าผ่าก็เป็นเรื่องของเขานั่นคืออารมณ์จรมานั่นเป็นกิเลสจรมาพระพุทธองค์บอกว่า จิตเราผ่องใสประภัสสร จิตเศร้าหมองเนื่องจากกิเลสจรมากิเลสทั้งปวงมันจรมาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นโลกธรรมมันเป็นอะไรที่เราไม่ได้ไปผลักไส หรือไปรับมันเข้ามาเหมือนมีคนมาหน้าบ้านครูครูบาอาจารย์บอกว่าหลวงปู่ชาท่านบอกว่าเราอยู่ในบ้านเราเสมือนเราอยู่ในจิตเราเนี่ยมีคนมาหน้าบ้านเราก็เขาจะเข้าก็ไม่ได้หรอกถ้าเราไม่เปิดรับเขาใช่ไหมคะเราไม่ออกไปหาเขาเราก็ ไม่ถูกอะไรเพราะฉะนั้นเราอยู่ในส่วนของเราแค่นั้นเองเสร็จแล้วเขาก็รอเราที่หน้าบ้านไม่ได้หรอกเขาก็ต้องกลับไปของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องค่ะนะ มาแล้วก็ไปค่ะมาแล้วก็ไปนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคะถ้าเรื่องนี้คือบอกเลยว่า ไม่ว่าใครจะพูดอะไรนะ เราก็ต้องหนักแน่นเข้าไว้นะคะหนักแน่นเข้าไว้ค่ะนะนี่มันเป็นส่วนของอดีตไปว้าว อันนี้เป็นอะไรเอ่ย90 82ค่ะ93ก็ เป็นภาพของคุณยายที่ปิดตา ภาพของคุณยายที่ปิดตาคือ คุณยายก็ดูอายุเยอะแล้วเพราะฉะนั้น การที่คุณยาย ปิดตาแล้วมีแหวนทองที่นิ้วมือด้วยนะคะแหวนทองที่นิ้วมือด้วยคือมองอะไรผ่านๆไปซะบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครูครูบาอาจารย์มาบอกว่าถ้ามีเรื่องราวอะไรอ่ะมองไปแบบผ่านๆเลยนะมองไปแบบผ่านๆเถอะ เรียกว่า ด้วยตอนนี้ อายุก็มากขึ้นไม่ได้ขนาดนั้นนะใครมีอายุเท่าไหร่มันก็คือมากขึ้นไปตามวัยวุฒิถ้าเก็บมาเป็นธุระของตัวเองทุกเรื่องอ่ะเพื่อนๆมันจะให้ได้ดั่งใจทุกเรื่องมาไม่ได้หรอกสุดท้ายแล้วก็มาที่ธรรมะของพระพุทธองค์ว่านิ่งดูรู้ปล่อยไปนิ่งดูรู้ปล่อยไปนะคะ ปล่อยวางจางคายค่ะเพื่อนๆนะพอเราลองปล่อยวางหลายๆเรื่องซะบ้างนะคือปิดหูปิดตาปิดอายตนะ ใดๆบ้างจริงๆก็มี ตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมคะถ้าเราได้ปิดบ้างเนี่ยโอ้เราเล่าถ้าไปปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์โกเอนก้าเนี่ยปิดวาจาอุ้ยมันทำให้การตื่นรู้การปฏิบัติภายในเนี่ย ก้าวและสำลิดผลเร็วเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราอยู่ในโลกในสังคมข้างนอกไม่จำเป็นต้องหลีกเล้นไปขนาดนั้นนะเราอยู่ในสังคมข้างนอกแต่เราสามารถปิดอายตนะเราได้ บอกแล้วว่าเพื่อนๆเดินทางมาถึงทางที่เพื่อนๆอยู่ ในความมืดท่ามกลางความสว่างได้ อยู่ในความสว่างท่ามกลางความมืดได้คือพลังงานเป็นเช่นนั้นอะพลังงานเป็นเช่นนั้นเพราะนั้นจะบอกเลยว่าตอนนี้ การงานการเงินก็ระวังนิดนึงอาจจะมีใครเฝ้ามองอยู่ การเงินมีสภาวะสบายๆปล่อยวางได้ถ้าความรัก <laughs> ความรักก็ปล่อยๆไปเถอะนะอย่าไปคิดอะไรเยอะ นะ ทำบุญไปค่ะนะทำบุญไปทำบุญไปไม่ได้มีอะไรวุ่นวายกับชีวิตมากฉะนั้น สำหรับภาพนี้พื้นหลังเป็นสีแดงนะพื้นหลังเป็นสีแดงเรียกว่าแน่นอนอาจจะมีการปิดหูปิดตา อันนี้เป็นสภาวะที่ มันคือ นิ่งไป อยากหลุดพ้นทุกข์ก็มีนะบางท่านมีทุกข์บางเรื่องทุกข์ในครอบครัวห่วงลูกห่วงหลานห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงครอบครัวความห่วงหาอาทรเนี่ยนะคะอาจจะทำให้ทุกข์ได้ก็ ต่อให้เราปิดสองตาเรามีตาที่3อยู่เพราะฉะนั้น Infinity นะตาที่3เนี่ย เป็นเครื่องหมายของ Infinity เนี่ยตาที่3ตรงนี้เห็นภาพไหมคะคือ ความไม่มีวันสิ้นสุด ท่านบอกเลยว่า นิ่งไปนะนิ่งไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะขอพรกับพระศิวะได้นะคะขอพรกับพระศิวะได้ ว้าว คือ เป็นตาชั่ง เป็นตาชั่งที่มีมันเทศมันวางอยู่ตรงนั้น เครื่องชั่งหัวมันคือการค้าขายที่ยุติธรรม เป็นผู้ที่แบบเรียกว่า คือ คนซื้อไม่ถูกคนขายเอาเปรียบ เพื่อนชาวเราทั้งหลายมีความยุติธรรมนะจะบอกให้ถ้าตรงนี้คือ เรียกได้ว่าคนขายคิดราคาสินค้าได้ถูกต้องไม่เอาเปรียบผู้ซื้อค่ะนะผู้ขายไม่ขาดทุนด้วยนะถ้าจะถามถึงความเป็นกลางก็ไม่ต้องแคร์หรอกมันก็ไม่ได้ยุติธรรมอะไรซะทีเดียวปล่อยวางไปนะคือ ถ้า เกี่ยวกับการงานที่อยากจะทำเหรอตอนนี้เขาบอกว่ามองออกมาได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าได้ทนายความร้านทองแข่งรถเกษตรกรหรือเป็นเทรนเนอร์ได้นะสมัยนี้ก็เป็นแบบ ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์อะไรแบบนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงแต่ความรักก็ปล่อยวางสบายๆเขาบอกอย่าได้แคร์สุขภาพแข็งแรงนะก็คือเป็นพลังงานเช่นนี้เช่นนี้นะคะ ดูกันต่อดูกันต่อ91กับ39อุ้ย ก็ จะน่ากลัวนิดนึงนะ91จะเป็นภาพที่ขอปิดนิดนึงจะเป็นการแบบระบายออกมาคืออาจจะแบบมีเรื่องตึงเครียดนิดหน่อยก็ให้ระบายออกมาเมื่อผ่านไปแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นสุดๆเลยนะคือภาพสมัยก่อนมันจะน่ากังวลนิดนึงขออนุญาตปิดละกันท่านบอกเป็นตัวดำเลยนะคะว่า เมื่อผ่านไปแล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางดีขึ้นสุดๆเลยนะ เพราะปัญหาได้ถูกแก้ที่ต้นเหตุแล้วแบบถอนรากถอนโคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าอะไรที่มันอยู่เข้าข้างในอ่ะมันระบายออกมาแล้วอ่ะมันออกมาจากปากเราหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้น ให้มั่นใจว่าเพื่อนๆมีสิ่งที่จะถูกถอนรากถอนโคนออกไปอย่างเรียบร้อยแล้ว 39 ใบนี้บอกว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ตำราท่านว่าไว้ว่ากุญแจ รถแลกเงินก้อน ความหมายทั่วไปคืออะไรรู้ไหม คือเปรียบเทียบว่ามันแทนค่าได้หลายสิ่งหลายอย่างมากมายเลยนะ ตั้งแต่กุญแจไขความสำเร็จ ตั้งแต่กุญแจใจสภาวะที่เจรจาต่อรองนะ การงานค้าขายแลกผลประโยชน์ซึ่งกันและกันได้สบายนะ ถ้าจะเกิดขึ้นอยู่ในสภาวะที่ เพื่อนๆมีความรักที่แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันและกันโชคลาภก็มีโอกาสได้รถได้บ้านได้เงินก้อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ มันเป็น ภาพอาจจะเป็นภาพโบราณนิดนึงเนาะภาพโบราณนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะพลังงานเป็นพลังงานบุญพลังงานบวกส่งให้เพื่อนๆแล้วกันนะคะ นี่น่ารักจังเลยใต้สำรับอ่ะใต้สำรับเป็น เลขอะไรอ่ะ ใต้สำรับเป็นเลข7 happy happy น่าเลยเป็นคนอุ้มเด็กค่ะนะเป็นคนอุ้มเด็กความหมายตรงนี้คือความรักค่ะแป๊บนะคะ ขอดึงนิดหนึ่ง มันติดกัน ว้ายติดกันนี้40รับเลย อ่ะ <laughs> รับเลย คนอุ้มเด็กค่ะนะคนอุ้มเด็กคือเป็นความรักความผูกพันความอบอุ่น ความรักความผูกพันความอบอุ่นร่วมกันเป็นรักที่บริสุทธิ์มีจิตใจที่อบอ้อมอารีนะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเพื่อนๆจะมีการงานใหม่ๆ ประคับประคองไปนะก็อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันแกว่งๆอยู่ระมัดระวังหน่อยละกันนะใครที่มีรักใหม่บอกเลยว่าอบอุ่นนะ อบอุ่นแข็งแรง โชคลาภก็จากเด็กๆเนี่ยแหละค่ะนะคะโชคลาภจากเด็กๆนะจากกุมารน้อยใครชอบซื้อลอตเตอรี่เขาบอกให้ซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิง น่ารักอ่ะ มีการทำนายแบบน่ารักมากเลยอ่ะ คือในการทำนายท่านก็จะบอกเรื่องการเงินการงานอะไรของท่านเนี่ยนะคะอันนี้ถ้าเราเปิดตรงนี้เราก็จะขออนุญาตใช้คำทำนายจากตำราท่านเลยนะคะเพื่อนๆนะก็40แล้วนะใบสุดท้ายใบสุดท้าย ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายบอกอะไร ยื่นทองให้10 กิโล กิ้ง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  <laughs> นะคะ ท่านบอกว่าจะโชคดีอะไรปานนั้น ทองเป็นสิ่งที่มีค่าที่สวยงาม เป็นธาตุที่มีค่าในตัวเอง เป็นธาตุที่ไม่เป็นสนิมทิ้งไว้ก็ไม่เปื้อนมลทินจากสิ่งแวดล้อม หากเราเปรียบเทียบทองคำเป็นบุคคลคนหนึ่งเป็นคนที่ดีมั่นคงหนักแน่น ไม่โอนเอ็นไปตามกระแสแวดล้อม คนดีที่มั่นคงหนักแน่นดั่งขุนเขาทองคำในเรื่องการงานการเงินนั้น เพื่อนๆจะได้รับโอกาสในงานที่มั่นคง ได้ทำงานที่ชอบ การเงินก็สภาพคล่องตัวได้เงินและทรัพย์สมบัติ ความรักก็มีความสุขมั่นคง เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน สุขภาพแข็งแรงและมีโชคลาภ ดีจังเลยค่ะ สาธุขออนุโมทนาบุญนะคะ ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่ง ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติจักรพรรดิสมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเธอรับพลังบุญพลังบวกไปเท่านั้นนะคะ สาธุสาธุค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ